คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel วันนี้แอดก็มีเลขเด็ดเลขสวยๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ วันที่ 16 พฤษภาคม 2563 ก็จะเป็นการประกาศผล การออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 เมษายน 2563 นะครับท่านผู้ชมที่ถือสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 เมษายน 2563 ก็มาฟังผลได้นะครับในวันที่ 16 พฤษภาคม 2563 นะครับสำหรับเลขเด็ดวันนี้นะครับก็เป็นเลขเด็ดจากปฏิทินหลวงปู่สวง วันที่ 16 พฤษภาคม 2563 นะครับท่านผู้ชมก็ใช้เป็นแนวทางได้นะครับเราไปแปลปริศนาพร้อมกันนะครับปฏิทินหลวงปู่สวงก็จะเป็นปริศนามาแบบนี้ทุกงวดนะครับที่แอดได้ลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน เป็นประจำทุกงวดนะครับก็ถือว่าเป็นปฏิทินอีกฉบับหนึ่งนะครับที่มีแฟนคลับติดตามแปลปริศนากันเยอะมากนะครับ เราไปแปลปริศนาพร้อมกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ หรือว่าท่านผู้ชมจะไปแปลในส่วนของท่านผู้ชมเองก็ได้นะครับนี่ครับปริศนาตัวเลขปฏิทินของหลวงปู่สวงนะครับวันที่ 16 พฤษภาคม 2563 ครับไอ้ก็จะแปลไปพร้อมกับท่านผู้ชมนะครับนี่ครับที่เห็นเป็นปริศนาแบบนี้นะครับ ชัดๆนะครับ เป็นตัวเลขนะครับเป็นเลข 9 นะครับท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรครับก็ลองแปลดูนะครับแอดจะเขียนลงนะครับเลข 9 ก่อนนะครับเป็นเลข 9 1 ตัวแล้วนะครับ เป็นเลข 9 เด่นเด่นชัดตรงกลางนะครับแอดมองเห็นเป็นเลข 3 นะครับ เป็นเลข 3แล้วก็ข้างล่างครับข้างล่างตรงนี้นะครับแอดมองเห็นเป็นเลข 5 ครับท่านผู้ชมครับ ได้เลข 9 เลข 3 เลข 5 แล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองแปลพร้อมกับแอดได้เลยนะครับได้ 9 ได้ 3 ได้ 5 แล้วนะครับท่านผู้ชมครับถ้ามองไกลๆนะครับท่านผู้ชมมองไกลๆมองกว้างๆครับแอดเห็นเป็น 2 อีกตัวนะครับตรงนี้ครับลงมาแบบนี้นะครับดึงเข้ามาตรงนี้นะครับเป็น 2 อีก 1 ตัวนะครับ ถ้ามองแบบไกลๆไม่พลาดอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นเลข 0 ครับนี่ครับโดดๆเด่นๆอยู่ตรงนี้เลยนะครับมองข้ามไม่ได้นะครับ เป็นเลข 0 ออกมาอีก 1 ตัวนะครับแอดมองเห็นเป็นเลข 5 ตัวนะครับสำหรับปฏิทินหลวงปู่สวง วันที่ 16 พฤษภาคม 2563 นี่นะครับได้ 9 ได้ 3 ได้ 5 ได้ 2 ได้ 0 ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมก็ลองแปลลองตีดูนะครับว่าเห็นเป็นเลขอะไรบ้างนะครับ เพื่อใช้ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในวันที่ 16 พฤษภาคม 2563 ที่จะถึงนี้นะครับ แอดก็เป็นเพียงสื่อกลางที่นำข้อมูลเลขเด็ดเลขสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลข ปฏิทินหลวงปู่สรวง เลข 9 เลข 3 เลข 5 เลข 2 เลข 0 ทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ